สวัสดีครับ คนเยอะครับ
ชีวิตเราจะได้มีบุญ
เยอะครับ วัดไร่ขิงครับ วัดไร่ขิง
ก็ขอให้
บรรยากาศที่วัด
ลูกหลวงพ่อทั้งหมด
ก็มาคนเดียวอีกแล้ววันนี้ครับ
การทำมาหากินของเรา
นี่ครับ
ประสบความสำเร็จได้ทุกเรื่อง นะอย่างเรา
ถ้าใครยังไม่มาก็มาได้นะครับ
เราตั้งใจทำความดีก็ขอให้
เดี๋ยวผมจะออกไปด้านนอกแล้วนะครับ
ไปตลอด ทั่วกาล
ผมทำไปแล้วครับ บุญเมื่อกี้
เราอย่าลืมนะ
ก็ขอให้ได้เงินหมื่นเงินแสนเงินล้านนะครับร้อยเท่าพันเท่าครับผม
ขอให้เราเพราะว่า 2567เนี่ยเราอายุมากขึ้น
บุญมาฝากพี่ๆทุกคนครับ
อายุเท่าไหร่
ในรอบโบสถ์คนเยอะมากเลยครับ
แล้วก็ชีวิตเราจะน้อยลง ไม่ทราบว่า
ทำบุญการกุศลกันดูเลยครับ คนด้านหลังเยอะมาก
มันเป็นอุทาหรณ์ สอนเตือนให้พวกเราได้
เยอะครับ
เตรียมตัวเตรียมใจ มนุษย์เกิดมามีสองอย่าง
เดี๋ยวจะออกไป
มีแค่
ลานปู่เวสสุวรรณครับ
เกิด แก่ตาย ก่อนตายอาจจะเจ็บ ถ้าเราไม่เจ็บเราตายก็คืออายุเข้าหลักเก้าสิบ
นี่ครับปู่เวสสุวรรณครับ ปู่เวสสุวรรณครับ
เพราะฉะนั้นเกิดแก่เจ็บตายเป็นของมนุษย์ สัตว์เดรัจฉานสัตว์มนุษย์
เยอะครับ
แต่เมื่อเรามาวัด
นี่แหละครับ